สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแอดโอ๊ตจาก After Work นะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องมวยนะครับ เราจะพาพูดถึงข่าวที่อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้ใน ONE Championship นะครับ ล่าสุดนะครับชาโดสิงห์มาวินนะครับ นักชกขวัญใจชาวไทยล่าสุดในตอนนี้นะครับ ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ที่ล่าสุดชนะมาแล้วก็เป็นแคนดิเดตนะครับที่จะได้ไปชิงแชมป์มวยไทยกับตะวันฉายนะครับ แต่เมื่อวานนะครับมีอาการอัปเดตข่าวมานะครับ ล่าสุดว่าถูกวางตัวให้เป็นมวยแทนนะครับ ที่มาชกแทนตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม หรือซ้ายดาราของเรานะครับ หลังจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บ ไม่สามารถขึ้นชกในไฟต์นี้ได้นะครับ นั่นก็คือคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับกับเหมิงหยางนะครับ ซึ่งชาโดนะครับได้เป็นมวยแทนประเดิมกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ลองมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดิมทีนะครับคู่เอกถูกวางไว้เป็นตะวันฉายพบกับหลิวเหมิงหยาง แต่ด้วยอาการบาดเจ็บของตะวันฉายทำให้ทีมงาน ONE ต้องหาคนแทนนะครับ สุดท้ายชาโดนะครับถูกเลือกขึ้นมารับงานใหญ่ทันที กลายเป็นมวยคู่เอกของ ONE ลุมพินี 126 นะครับ เป็น ONE ลุมพินีใหญ่นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบนี้จะส่งผลอย่างไร จริงๆแล้วนี่คือโอกาสทองของชาโดเลยนะครับ มันคือความท้าทายใหม่ของกติกาคิกบ็อกซิ่ง คิกบ็อกซิ่งต่างจากมวยไทยตรงที่ไม่มีศอก ไม่มีการยกคอตีเข่าทำให้รูปแบบการต่อสู้เน้นหมัดและเตะ แล้วก็เข่าแบบต่อเนื่องนะครับ นักชกมวยไทยบางคนอาจจะเสียเปรียบ เพราะคุ้นกับการใช้ศอกและการคุมระยะประชิด แต่ข้อดีของชาโดก็คือเป็นมวยบู๊เดินเร็วหมัดหนัก จึงอาจจะทำให้เขาเข้ากับสไตล์คิกบ็อกซิ่งได้นะครับ ส่วนคู่ต่อสู้หลิวเหมิงหยางนะครับ หลิวเหมิงหยางเป็นนักชกจีนที่ขึ้นชื่อเรื่องหมัดชุดเร็วนะครับ และสภาพร่างกายแข็งแรง เขาได้การยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักชกตัวตึงจากแดนมังกรนะครับ และนี่ชาโดก้าวขึ้นมาชนกับนักมวยสไตล์นี้ทันทีถือว่าเป็นความท้าทายอย่างมากนะครับ ถ้าชาโดผ่านด่านนี้ไปได้นะครับ เส้นทางในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็จะเปิดกว้างทันทีนะครับ เขาอาจจะได้ต่อยอดไปสู่การชิงแชมป์โลกในอนาคตเหมือนที่ซุปเปอร์บอนหรือศิริชัยเคยทำไว้นะครับ แต่ถ้าพลาดก็ยังเป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่ที่ช่วยยกระดับความแข็งแกร่งของเขาในสายอาชีพนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับไฟต์นี้นะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ รบกวนคอมเมนต์ให้เราอ่านกันได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามไฟต์นี้กันได้ในศึก ONE ลุมพินี 126 วันศุกร์ที่ 26 กันยายนเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ที่เวทีลุมพินีถ่ายทอดสดทั้งโซเชียลนะครับ ใน ONE และ 7 HD นะครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือโอกาสหนึ่งช่วงเวลาสำคัญของวงการมวยไทย ที่นักชกบ้านเราจะก้าวไปสู่และพิสูจน์ตัวเองว่าไปเวทีระดับโลกได้นะครับ ก็ผมก็เชียร์ชาโด้เหมือนเดิมนะครับ ขอให้เขาได้รับชัยชนะในครั้งนี้กลับมานะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตจากเรานะครับ รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ เราจะนำสาระและแรงบันดาลใจดีๆต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาพอดแคสต์หนังสือการท่องเที่ยวหรือการวิ่งนะครับ ซึ่งผมจะนำมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ